พระวาจาประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 กรกฎาคม 2021 สัปดาห์ที่ 14 เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล ในครั้งนั้น ยูดาห์เข้าไปหาโยเซฟพูดว่า กรุณาเถิดนายเจ้าขา ขอให้ผู้รับใช้ของท่าน พูดกับท่านอย่างตรงไปตรงมาเถิด อย่าโกรธข้าพเจ้าเลย เพราะท่านเป็นเหมือนกษัตริย์ฟาโรห์ เจ้านายเคยถามผู้รับใช้ของท่านว่า ท่านมีบิดาหรือน้องชายไหม พวกเราก็ตอบเจ้านายว่า เรามีบิดาที่ชรา และมีน้องชายคนเล็กคนหนึ่งที่เกิดมาเมื่อบิดาชราแล้ว พี่ชายของเขาเสียชีวิตไปแล้ว เหลือเพียงเขาที่เกิดจากมารดาเดียวกัน บิดาจึงรักเขามาก แล้วท่านสั่งผู้รับใช้ของท่านว่า จงพาน้องคนนั้นมาที่นี่ให้เราดู แต่ท่านพูดกับผู้รับใช้ของท่านว่า ถ้าน้องคนเล็กไม่มากับท่านที่นี่ ท่านจะไม่เห็นหน้าเราอีก เมื่อพวกเรากลับไปหาบิดา ผู้รับใช้ของท่าน พวกเราก็เล่าคำพูดของเจ้านายให้บิดาฟัง ต่อมาบิดาบอกพวกเราว่า จงกลับไปซื้ออาหารมาให้พวกเราบ้าง พวกเราตอบว่าไปไม่ได้ แต่ถ้าน้องคนเล็กไปด้วย พวกเราจึงจะไป มิฉะนั้น พวกเราจะไปพบท่านผู้นั้นไม่ได้ บิดาผู้รับใช้ของท่านจึงบอกพวกเราว่า พวกลูกรู้แล้วว่า ราเคล ภรรยาของพ่อ มีลูกชาย2 คน คนหนึ่งก็จากไปแล้ว พ่อคิดว่าเขาคงถูกสัตว์ร้ายกัดกิน เพราะไม่ได้เห็นหน้ากันอีกเลย ถ้าลูกๆพาคนนี้ไปจากพ่อ แล้วเขาเป็นอันตราย ลูกก็จะส่งพ่อซึ่งแก่แล้ว ลงไปในแดนผู้ตายด้วยความเศร้าโศก โยเซฟไม่อาจควบคุมความรู้สึกของตน ต่อหน้าชาวอียิปต์ที่ยืนอยู่ที่นั่นได้อีกต่อไป โยเซฟร้องไห้ดังมาก จนชาวอียิปต์ได้ยิน ข่าวนั้นลือไปถึงพระราชวังของกษัตริย์ฟาโรห์ โยเซฟบอกพี่น้องว่า ฉันคือโยเซฟ น้องชายของพี่ ที่พี่ขายมาอียิปต์ บัดนี้อย่าเสียใจไปเลย อย่าโกรธตนเองที่ขายฉันมาที่นี่ พระเจ้าทรงส่งฉันล่วงหน้ามาก่อน เพื่อช่วยชีวิตของพี่ๆ พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาอัครสาวกว่า จงไปประกาศว่า อาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว จงรักษาคนเจ็บไข้ จงปลุกคนตายให้กลับคืนชีพ จงรักษาคนโรคเรื้อนให้สะอาด จงขับไล่ปีศาจให้ออกไป ท่านได้รับมาโดยไม่เสียค่าตอบแทน ก็จงให้เขาโดยไม่รับค่าตอบแทนด้วย อย่าหาเหรียญทอง เหรียญเงิน หรือเหรียญทองแดงใส่ในไถ่ เมื่อเดินทาง อย่ามีย่าม อย่ามีเสื้อสองตัว อย่าสวมรองเท้า อย่าถือไม้เท้า เพราะคนงานย่อมมีสิทธิ์ได้รับอาหารอยู่แล้ว เมื่อท่านเข้าไปในเมืองหรือหมู่บ้าน จงดูว่าผู้ใดที่นั่นเป็นผู้เหมาะสมที่จะต้อนรับท่าน แล้วจงพักอยู่กับเขา จนกว่าท่านจะจากไป เมื่อท่านเข้าไปในบ้านใด จงให้พรแก่บ้านนั้น ถ้าบ้านนั้นสมควรได้รับพร จงให้สันติสุขของท่านมาสู่บ้านนั้น ถ้าบ้านนั้นไม่สมควรได้รับพร จงให้สันติสุขกลับมาหาท่าน ถ้าผู้ใดไม่ต้อนรับท่าน หรือไม่ฟังท่าน จงออกจากบ้านหรือเมืองนั้น จงสลัดฝุ่นจากเท้าออกเสียด้วย เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในวันพิพากษา เมืองโสโดมและเมืองโกโมราจะรับโทษเบากว่าโทษของเมืองนั้น ข้อคิด พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา อย่างหาที่เปรียบมิได้ พระองค์ทรงสร้าง ทรงจัดการดูแล และทรงเอาพระทัยใส่ทุกสิ่งทุกอย่างดีเลิศ แม้มนุษย์จะหลงไป ไม่ยอมนอบน้อมต่อพระองค์ พระองค์ก็ยังทรงเมตตา ทรงประกาศกจำนวนมากมาเทศสอนให้มนุษย์กลับใจ ยิ่งกว่านั้นยังส่งบุตรชายแต่พระองค์เดียวของพระองค์มาเทศสอนมาเป็นแบบอย่าง และมาตายแทนมนุษย์ ไถ่มนุษย์กลับคืนสู่พระองค์ พระองค์ยังทรงกระทำอยู่จนทุกวันนี้ ผ่านทางอัครสาวก และผู้แทนของพระองค์ เพื่อให้มนุษย์กลับคืนสู่หนทางแห่งความรอด ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021